สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็เพื่อนๆชาวหนังกลับเลยทุกท่านนะคะวันนี้แม่พึ่งพาเพื่อนๆมาที่วัดสนวนในอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้แม่พึ่งพาเพื่อนๆมาชม หนังกลางแปลงนะคะหน่วยทวีชัยภาพยนตร์นะคะมาลงจอฉายที่นี่วัดสนวนในสามคืนติดนะคะตั้งแต่คืนวันที่สามวันที่สี่แล้วก็วันนี้วันที่ห้านะคะ ก็เมื่อวานแม่พึ่งก็มาวันที่สี่ก็ ลงไป ลงคลิปไปคลิปหนึ่งเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงหลายคลิปนะคะ ก็วันนี้วันที่ห้าก็พาเพื่อนๆมาชมอีกนะคะ ก็เดี๋ยวแม่พึ่งจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศภายในงานนะว่าเป็นยังไง ก็ เมื่อวานตรงนี้จะมีบ้านลมมีเด้งดึงเลยเนาะวันนี้ไม่มีนะคะเงียบนะคะ แล้วก็มีแม่ค้าแม่ขายมาขายอ่าลูกชิ้นขายขนมเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวแม่พึ่งจะพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศก็ จอหนังก็ได้ตั้งเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ วันที่สามสี่เนาะห้าวันนี้ก็ จอหนังก็ตั้งอยู่แล้วนะคะ ตู้เบส ตู้เสียงกลาง จอสิบแปดเมตรนะคะ ก็เสร็จสับเรียบร้อยอยู่แล้วเนาะ แม่ค้าแม่ขายมาขายของกันเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวนี้ ทางทวีชัยก็จะมีโลโก้อุดมซาวนะคะเพื่อน อุดมซาวอยู่ตรงอ่ะ ข้างบนเสียงกลางนะคะ แบบนี้เนาะ มีหลอดไฟ แอล อี ดี เป็นรูปดาวสวยนะคะ วิกทวีชัยโปรโมชั่นจันทร์ประสดบุรีรัมย์เปอร์นะคะ ตู้ก็เป็นตู้เบสกระแทกข้างเนาะข้างละยี่สิบสี่ใบนะคะก็สี่สิบแปดใบเนาะ ดอกยี่สิบเอ็ดนะคะไว้ห้า จอสิบแปดเมตรนะคะสวยงาม วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีค่ะช่องดังลีทองจีมาเป็น ดีเจให้กับทวีชัยนะคะก็ คอยมาชมกันเนาะ ว่าลีทองจีอ้าวพูดถึงลีทองจี เหมือนว่าเป็นรถลีทองจีนั่นน่ะ ลีทองจี <laughs> ลีทองจีมาแล้วโน่นรถเนี่ย ฮิมุระอลูมิเนียมนะคะฮิมุระโตอลูมิเนียมแน่ มาเป็นอ่ะดีดีเจให้กับ วิกทวีชัยนะคะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไปทักกัน ใช่แน่เลยใช่แน่เลย ใช่จริงๆด้วยลีทองจีอย่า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 สวัสดีค่ะ <laughs> ยังเลยงัดจรีบ ยังไม่ลองต้องรอให้ดีเจมาก่อนถึงจะลองได้ ไม่จ้า <laughs> เฮ้ยมองเห็นตรง นายเดินตรงไหนดอกเมื่อกี้ อืม มองเห็นแต่รองเท้านะมองแต่ไกลอ่ะ สีส้ม <laughs> ดีเจดังลีทองจีมาเป็นดีเจให้อ่ะ บิ๊กทวีชัยนะคะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆมาดูหนังกลางแปลงได้ที่วัดสนวนในจ้าหนังแก้บนนะคะ ของเจ้าภาพเนาะ เมื่อวานก็มีวันก่อนก็มีวันนี้ก็มีนะคะ ก็ บรรยากาศโดยรวมนะคะเพื่อนยังไม่ได้ลองเสียง sound check นะคะ ก็รอให้ดีเจเขามาทำงาน <laughs> สนุกแน่มันแน่นะคะ อันลีทองจีนะคะลีทองจี Channel นะคะก็ บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นจันประสดบุรีรัมย์เปอร์ก็จอสวยงามนะคะจอสิบแปดเมตรกลางเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะ sound check จะ ทำการแสดงนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปชม ไปชมกัน เงียบนะคะบรรยากาศเงียบ และอยากได้จอหนัง ก็ไม่ใช่ <laughs> อยากได้หนังสักจอมาฉลองในงานของท่านก็ติดต่อได้นะคะ ทวีชัยโปรโมชั่นจันประโสด
อันนี้ใส่วิกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะลุงลิน
อ่ะใส่วิกใช่ไหมเนี่ยผมก็เหมือนวิกเลย
สวัสดีค่ะพี่ตอง
อยู่มากี่วันก่อนนะ สามวันก่อน
วันนี้เต็มที่ไหมเมื่อวานก็ตระนากระตระในเลย
บางหลังตรงก็ได้อยู่ใจสลาย
อายะ
นี่นะ
โอ้ลุงตาเราทานมาเราเรา gitu
โอ้กระตระนากระตระในตะนอยเอ้ย
ยุบแมงโตอ่ะสุดท้ายนี่เนาะที่โอ้ยเนิงโอ้เจ้าภาพยี่ดักได้มัวเอาคือทานายเอาไหมเองก็มันเด้งใครจะเจ้าภาพเองค่ะจะได้เอาอะไรนี่มาไม่เอาไหมเจ้าได้เอามันตัวของเจ้าห้องเอง แล้วยี่ดักได้มัวกิทานายเอาไหมยี่ดักมาโอ้ยยังยังฟูยังกระเบยเลย
มาบ้านเอาคะแนนเจ้าสิพ่อย
อื อถ้าเองมันตื้อสภาพพุทธนุลึกเตนของเอง
สบายเหลือเกิน
นี่แต่เอา แล้วเลือดมันเลย
ก็
ก็มี
คลิปนี้แม่พึ่งก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่พึ่งจะพาเพื่อนๆมาชมช่วง อ่าดีเจเนาะแล้วก็ช่วงเปิดเพลงนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะเชิญชวนมาดูหนังกันได้นะคะที่วัดสนในค่ะ
ใหญ่กลาด